รวมๆกันแล้วก็ 1,000 มิลลิเมตรใน 3 วัน ตกเป็นวงกว้างนะครับแต่ก่อนก็มาประเภทลูกเดียวกันทั้งนั้นเลยนะไม่ได้ 3 เรื่องมาพร้อมๆกันแบบนี้ครับแหลมตะลุมพุกแหลมตะลุมพุกก็ลมแรงมากนะครับแต่เรียกว่าปริมาณน้ำฝนก็ 200-300 มิลลิเมตรแต่ตกเพียง 2 วันนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำเนี่ยครับสูงกว่าแหลมตะลุมพุก 3 เท่าน้ำที่ท่วมยะลาแล้วนะครับและทรงตัวอยู่วันนี้เนี่ย วันพรุ่งนี้วันมะรืนก็จะมาสูงขึ้นที่ปัตตานี ถ้าผ่านมานี่ฝนวันที่ 26 27 28 นี่ตกหนักมากนะขนาดเกิน 300 มิลลิเมตรนี่ตกวันเดียวนะครับ
ครับ เกิน 300 มิลลิเมตร 3 วัน
3 วันนะมีบางวันนี่ขึ้นไปถึง 400 บางวันขึ้นไปถึง 500 นะในบางพื้นที่นี่สูงสุดนะครับ 541 เลยที่ปัตตานีครับ
ครับ
ปัตตานีนี่วันที่ 26 นะวันที่ 26 นี่300 มิลลิเมตรวันที่ 27 นี่ 500 มิลลิเมตรนะครับแล้ววันที่ 28 เมื่อวานนี้ก็ 400 มิลลิเมตรรวมๆกันแล้วก็ 1,000 มิลลิเมตรใน 3 วัน ตกเป็นวงกว้างนะครับเป็นพืชเป็นผืนเรียกว่าเต็มทั้ง 3 จังหวัดเลยนะครับและบางส่วนของสงขลาด้วยนะครับเทพานาทวี
ครับ
สะเดานะ3 วัน 1,000 มิลลิเมตรนะฮะ
ครับ อันนี้คือไม่เกี่ยวกับพายุถูกไหมครับ
คราวนี้
ก็คือเป็นความกดอากาศ
ก็ความกดอากาศต่ำนี่นะครับมีกำลังแรงมากนะหมุนรอบตัวเองนะครับอยู่ในทะเลอันดามัน เคลื่อนที่ได้การหมุนรอบตัวยังไม่ถึง 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เลยไม่เรียกพายุจะเป็นพายุอยู่แล้วนะลูกพายุที่ใหญ่มากนะลูกก็คือว่าไม่ใช่เป็นพ่อมันนะฮะแต่ว่าเป็นตัวลูกอ่ะพอดีเรากำหนดกันว่าไม่ถึง 65 นะอย่าไปเรียกว่าพายุจะได้เข้าใจตรงกันมันก็คือพายุนะพายุเล็กๆนะเกือบจะถึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
อันนั้นน่ะ จริงๆแล้วอยู่ในอันดามันนะครับแต่ว่ามันเคลื่อนที่ไปทางตะวันตกจะเป้าหมายก็ไปถึงอินเดียนะฮะ
ครับ
ระหว่างเคลื่อนที่เนี่ยมันเคลื่อนที่ช้าด้วยนะฮะหมุนรอบตัวเองเคลื่อนที่ช้าเหมือนพายุเป็นพายุลูกเล็กแล้วกันนะฮะ
ครับ
เป็นอย่างนี้แล้วมันก็เลยดึงความชื้นจากอ่าวไทยนะมาตกเป็นฝนนะความชื้นมวลเมฆเป็นก้อนๆเนี่ยมาตกในชายทะเลฝั่งอ่าวไทย 27 และ 28 นี้นะครับมวลอากาศเย็นริมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะดันมวลอากาศเย็นลงมาที่ภาคเหนือและภาคอีสานเต็มที่เลยแรงด้วยนะครับ
ครับ
มันก็เลยทำให้ไปดันเอาตัวความชื้นและมวลเมฆต่างๆจากทะเลจีนใต้ มาทางทิศตะวันตกนี้นะครับก็พอพ้นปลายแหลมยวนปุ๊บก็หลุดลงมาถึงสุราษฎร์ธานีเลยดังนั้น 26 27 28 ก็มาเพิ่มปริมาณฝน นะ
ครับ
จากทะเลจีนใต้เนี่ยหอบความชื้นทะเลจีนใต้มันใหญ่กว่าอ่าวไทยนะฮะ
ครับ
กว้างใหญ่และลึกกว่าด้วยเพราะฉะนั้นมวลเมฆต่างๆมีมากกว่าก็มาเติมเมฆที่มีอยู่ในอ่าวไทย ตกต่อเนื่องไปอีกครับก็เลยทำให้ 26 27 28 นี่ 3 วันนี่ 1,000 มิลลิเมตรครับยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับ แล้วก็บางส่วนของสงขลานะครับ ตอนทิศใต้ของสงขลาก็แถวเทพานาทวีสะเดา แล้วก็ที่เป็นห่วงมากยังไม่ท่วมตอนนี้คือหาดใหญ่นะฮะ
หาดใหญ่คือคิวต่อไปเหรอครับ
ต้องดูว่าน้ำจากสะเดามามากไหม เพราะตอนนี้วันนี้นะวันพรุ่งนี้นะครับ29 30แล้ววันที่1นะครับฝนมันจะตกน้อยลงแล้วนะครับ
ครับ
พอฝนตกน้อยลงก็ต้องดูว่า ปริมาณน้ำนะมวลเป็นก้อนๆเลยจากสะเดานะที่ไหลลงมาแม่น้ำสะเดาลงมาที่คลองอู่ตะเภาและจะผ่านหาดใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนี้หาดใหญ่นะ เมื่อวันที่26ที่หาดใหญ่ มีระดับน้ำที่ตัวเมืองนะฮะที่คอหงส์นะสถานีคอหงส์เนี่ย มีที่ว่างต่ำกว่าตลิ่ง2เมตรนะครับ
ครับ
แต่วันนี้นะ ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่ง16เซนติเมตรนะ16 เซนติเมตร
16 เซนติเมตร
จาก
จาก2เมตร
200มิลลิเมตรจาก 200เซนติเมตรเนี่ยเหลือ16เซนติเมตรเท่านั้นนะตอนนี้
ครับ อืมๆ
เพราะฉะนั้นไอการที่ฝนตกต่อนะฝนตกต่ออีก2วันเนี่ยครับถึงแม้จะตก วันนี้100นะวันพรุ่งนี้100แล้ววันมะรืนวันที่1นี่ก็อาจจะ50มิลลิเมตรละเพราะมันจะหมดแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้3วันนี่แหละครับมันจะมาบวกนะมาบวกน้ำจากสะเดานะ
ครับ
สะเดาเองน้ำก็จะยังทรงตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ลงเลยนะฮะยังไม่ลดลงเลยที่อำเภอสะเดาจากอำเภอสะเดาทั้งหมดนั่นแหละครับจะไหลมาที่คอหงส์และเข้าสู่หาดใหญ่
อืมก็แปลว่าอีกไม่นานก็จะน้ำท่วมในส่วนของหาดใหญ่
เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับก็เป็นห่วงนะครับว่ามีโอกาสที่จะท่วมหาดใหญ่ครับ
จะ
ทางใต้นี่ก็จริงๆแล้วไปเร็วมาเร็วนะครับเรียกว่าท่วม2วันก็ลงทะเลไปหมดแล้วนะครับ
อืม
แต่อันนี้3ปัจจัย เรียงกันมานะครับ
ครับ
ทั้งมาเสริมกันด้วยแล้วก็เรียงต่อเนื่องก็เลยทำให้ มีน้ำท่วมนี่ตั้งแต่คืนวันที่26
ครับ
นะกว่าจะไปลดลงก็ต้องวันที่1ครับ
ปัจจัยที่ว่าคือ1คือฝนมันยังตกอยู่น้ำที่มันไหลมาเติมก็ยังมีเยอะอยู่
มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ยังดันอยู่ฮะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะในอันดามันเลื่อนไปอยู่ ใกล้อินเดียแล้วนะครับก็ยังดึงปริมาณฝนอยู่นะปริมาณความชื้นมาเป็นฝนอยู่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนก็ดันนะอันนั้นดึงนะดึงไปดึงขึ้นฝั่ง ในส่วนของมวลอากาศเย็นดันหลังนะดันข้างหลังก็คือดันจากทะเลจีนใต้แถวเวียดนามเนี่ยมาอยู่บวกกับของอ่าวไทยนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นนะครับวันนี้นะอย่างช้าก็พรุ่งนี้อาจจะคืนนี้เนี่ยนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอ่าวไทยอีกหย่อมหนึ่งจะเคลื่อนที่ขึ้นฝั่งมาเลเซีย อันนี้แหละครับที่ทำให้ฝนมันตกต่อเนื่องไปถึงวันที่1เลยครับ แต่ใครที่รับน้ำจากตอนเหนือคือตอนเขา มานะครับ อย่างเช่น อำเภอเทพา
ครับ
อำเภอเทพารับน้ำจาก ลุ่มน้ำเทพาจากตอนบนๆมาเนี่ย น้ำก็จะมากขึ้นนะน้ำที่ท่วมอยู่นะเทพาก็ท่วมนะครับ
ครับ
จะมากขึ้นนะฮะ ยะลาอยู่บนๆหน่อยนะครับ ก็จะทรงตัว นะฮะ
ครับ
ฝนตกลงมาเพิ่มก็ยังทรงตัวก็คือไม่เพิ่มขึ้นอีกนะท่วมวันนี้เท่าไหร่วันพรุ่งนี้ก็ยังท่วมอยู่ไปลดเอาวันที่1นะครับ แต่คนปัตตานีสิครับ คนปัตตานีนี่รับน้ำจากยะลามา เพราะว่ามันเป็นลำน้ำสายเดียวกันนะฮะ ลำน้ำที่ท่วมยะลาแล้วนะครับ แล้วทรงตัวอยู่วันนี้เนี่ย วันพรุ่งนี้วันมะรืนก็จะมาสูงขึ้นที่ปัตตานี
ครับ
แล้วปัตตานีก็มีฝนตกด้วยตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นปัตตานีเนี่ยจะถูกน้ำท่วมมากกว่าวันนี้อีกครับ
ครับหลังจากนี้เหรอครับ
หลังจากนี้จะไปลงจริงๆก็หลังวันที่1เป็นต้นไปนะฮะถึงจะมีระดับลดลงครับ
แสดงว่าปัตตานีก็คือจุดที่รับน้ำทั้งหมด
แต่น้ำทั้งหมดของยะลานั่นแหละก็จะมาไหลผ่านปัตตานี แล้วก็ไอ้ยอดสูงสุดเนี่ยที่ยะลาตอนนี้ สูงสุดแล้วเริ่มทรงตัวนะไม่ลดเพราะว่าฝนมันยังตกนะครับ
ครับ
ไอ้ส่วนที่ทรงตัวเนี่ยคือยอดสูงสุดน่ะมันยังเดินทางมาไม่ถึงปัตตานีนะวันพรุ่งนี้มาถึงปัตตานี
ครับ
พอมาถึงก็ปัตตานีก็ฝนตกด้วยตัวเองอีกนะจริงๆวันนี้ก็ตกต่อเนื่องนะครับ
ประทานโทษด้วยนี้ปัตตานีนี่สูงเท่าไรนะครับน้ำในเมืองครับ
ล้นตลิ่ง1
หนึ่ง
เมตร 40 เซนติเมตร
ก็คือ1เมตร40ณปัจจุบันนี้
วันนี้
ที่สูงที่สุดในปัตตานีก็คือ1เมตร40ถูกไหมครับในเมือง
ในเมือง อำเภอเมืองเนี่ยอำเภอเมืองปัตตานี
ครับ
นะที่
ก็คือปัตตานีก็คือจะหนักที่สุด จะแห้งช้าที่สุด
ก็ความหนักของยะลาก็จะมาหนักต่อที่ปัตตานีนะฮะพรุ่งนี้ ก็จะสูงสุดนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงแต่หมายถึงว่าก็ท่วมหนักกว่าวันนี้นะฮะวันพรุ่งนี้ท่วมหนักกว่าวันนี้ปัตตานีนะครับ แล้วถัดไปที่เป็นห่วง เมืองนราธิวาสท่วมจะนะท่วมระแงะเนี่ยครับคลองตันหยงมัดเนี่ยมันจะมาเพิ่มน้ำที่เมือง ท้ายสุดก็จะเป็นหาดใหญ่
ในส่วนของโรงบาลนี่มีอะไรน่าเป็นห่วงไหมครับถ้าน้ำท่วม เห็นว่ามีท่วมไปเห็นปิดไป4
ก็นี่แหละครับหนึ่งก็ต้องเอากระสอบทรายป้องกันให้เต็มที่นะฮะ
ครับ
เรื่องผู้ป่วยหนักก็ต้องหาที่ที่มันสูงชั้น2ขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นประเด็นหลักๆนะครับ ก็คือต้องป้องกันนะป้องกัน
ต้องป้องกันให้ได้
ยกนะฮะยก <laughs> ก็คือยกของขึ้นที่สูงอย่างเดียวตอนนี้เหลือวันเดียวอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ชาวใต้นะโดยเฉพาะ3จังหวัดภาคใต้รวมเทพานาทวีกับสะเดาเนี่ยนะครับ ก็เป็นภาวะที่เรียกว่าเป็นสุดขั้วนะที่มาเกิด3ปัจจัยมาพร้อมกันนะโอกาสเกิดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ ครับ
ปีที่แล้วเราก็ประสบภาวะอย่างนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อสิ้นปีเก่าต่อกับปีใหม่ปีนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอให้กำลังใจว่าต้องอดทนนะอยู่กับสภาวะอย่างนี้ต่อไปอีก สัปดาห์หนึ่งนะครับ
อืม
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ ใกล้กับลำน้ำนะครับ แล้วอยู่ใกล้กับทะเลนะ
ครับ
น้ำที่ไหลจากตอนเหนือมามันยังไม่หมด
ครับ
แล้วฝนก็ยังตกต่อเนื่องอยู่ด้วย ถึงแม้จะตกน้อยลงนะ ดีใจที่ฝนตกน้อยลงนะครับ แต่ว่าน้ำที่มาจากตอนเหนือก็ยังมาสมทบมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างคนที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นเทพานะครับ สายบุรีอำเภอเมืองปัตตานี แล้วก็อำเภอเมืองนราธิวาสเนี่ยครับคงจะต้องยกของขึ้นที่สูงมากกว่าวันนี้อีกครับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์รอบกี่ปีครับในลักษณะแบบนี้
โอ้ไม่ได้เกิดแบบนี้มานานแล้วนะฮะแต่ก่อนก็มาประเภทลูกเดียวกันทั้งนั้นเลยนะไม่ได้3เรื่องมาพร้อมๆกันแบบนี้ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นแหลมตะลุมพุกแหลมตะลุมพุกก็ลมแรงมากนะครับแต่
ครับ
เรียกว่าปริมาณน้ำฝนก็200-300มิลลิเมตรแต่ตกเพียง2วันนะครับของปีนี้มันหนักกว่าแหลมตะลุมพุกนะครับเพียงแต่ว่าลมมันไม่แรงนะครับก็ดีอย่างนะฮะบ้านเรือนต้นไม้เราไม่เสียหายแต่ว่าใครที่อยู่ใกล้ลำน้ำนะครับก็น้ำล้นตลิ่งเอ่อออกมาท่วมเนี่ยครับก็จะทำให้ข้าวของเสียหายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือยกของขึ้นที่สูงนะฮะสัตว์เลี้ยงก็ต้อนไปอยู่ในที่สูงครับเรียกว่าน้อยมากนะฮะลมน้อยมากแต่ว่าปริมาณน้ำเนี่ยครับสูงกว่าแหลมตะลุมพุก3เท่าครับ